สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับคลิปนี้ แหมบางท่านเห็นอย่างนี้แบบว่าเอ้ย คุ้นๆนะครับหรือว่าเป็นพระที่ดูแปลกๆนะไม่คุ้นก็แปลกนะครับผมผมอยากจะบอกว่าคุ้นนะคุ้นแน่แต่ว่าคำว่าแปลกเนี่ยจริงๆแล้วถ้าจะว่ากันตามตรงแล้วองค์นี้อาจจะดูแปลกนิดนึงแต่ก็จริงๆแล้วก็ไม่แปลกอีกนะครับผมเพียงแต่ว่าอืมต้องต้องฟังคำอธิบายนะครับต้องฟังคำอธิบายและฟังความบอกเล่าฟังคำบอกเล่าสักหน่อยหนึ่งนะไม่ได้ฉายหนังนะเออเดี๋ยวจะหาว่าฉายหนัง พระองค์นี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมแพทเทิร์นเลยนะครับผมฉันจะคอยดูแลลูกศิษย์ของฉันเสมอไม่ว่าฉันจะอยู่หรือไม่ก็ตามพระของฉันเก็บให้ดีต่อไปจะแพงครับผมนี่คือหนึ่งในคำปรารภนะครับผมของท่าน หลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามชัยนาทแน่นอนครับพระองค์นี้เชื่อหรือไม่ครับว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดปรารถนาด้วยนะผมผมเชื่ออย่างนั้นนะว่าหลายๆท่านหลายๆคนที่สะสมพระหลวงพ่อกวยหรือว่าเก็บหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ ก็อยากจะหามาขึ้นคอคล้องคอกันแต่ก็ไม่แน่ใจว่า ดูยังไงแล้วก็แท้เก๊ยังไง ส่วนในช่องแบ่งเก็บเนี่ยส่วนตัวผมเลยนะผมมองว่า พระเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพระอะไรนะไม่ว่าจะเป็นพระหลวงพ่อกวยหรือพระหลวงปู่ทวดหรือว่าพระของอะไรก็แล้วแต่ เราจะเล่นเนี่ยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ผมบอกไว้ทุกครั้งว่าเนื้อเนี่ยนะต้องนำนะครับเล่นเนื้อก่อนเลยเนื้อต้องนำนะครับเนื้อพระต้องดูแท้ต้องดูใช่ต้องดูแท้ก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์ทรงไปลองมานะครับผมอธิบายนะครับผมอย่างเช่นง่ายๆว่าอืมเนื้อพระถ้าเราส่องไปถ้ามันไม่แท้เนี่ยนะครับผมต่อให้พิมพ์ตรงพิมพ์สวยยังไงมันก็ไม่แท้ นะครับอันนี้อันนี้ผมขออนุญาตเป็นการส่วนตัวด้วยเนาะนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมส่วนพระที่นะครับ พิมพ์ทรงอาจจะไม่สวยอาจจะดูอาจจะดูแปลกๆอย่างเช่นองค์นี้นะครับแปลกๆแต่ว่าเนื้อหาเขาแท้เนื้อใช่ ยังไงมันก็แท้ดูยังไงมันก็ใช่เพราะว่า พระเครื่องทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินชินผงก็แล้วแต่นะครับผมผมเชื่อว่า คนทำพระเก๊เนี่ยคนทำพระเก๊เนี่ยนะครับผมเขาทำยังไงเขาก็ทำเนื้อหาให้ความเก่าไม่ได้ทำเนื้อหาให้ใกล้เคียงกับของเก่าของแท้ไม่ได้ นะครับเพราะเป็นการสูตรผสมต่อให้มีผสมสูตรเดียวกันเลยสมมุตินะครับผมน้ำปลาครึ่ง น้ำปลาครึ่งนะครับเกลือครึ่งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับส่วนผสมเดียวกันเลยลงมาแต่ความเก่ามันไม่ได้ ข้อสำคัญคือความเก่าความเป็นธรรมชาติของพระมันไม่ได้ นะครับผมนะครับอ่ะไม่พูดเยอะนะพูดแค่นี้ก็พอนะหลายๆท่านคงจะพอเข้าใจพอสังเขปนะครับผม พระองค์นี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงรายละเอียดและอธิบายสักนิดหนึ่งถ้า get ก็เช่าก็เช่าได้นะครับถ้าไม่ get ก็อย่าซื้ออย่าหานะครับไม่ต้องไม่ต้องเช่านะครับผมเพื่อความสบายใจ จะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมบอกไว้ทุกคลิปว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้นะครับแค่นี้แหละครับง่ายๆนะครับนะครับจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมได้เงินแล้วผมจะได้เอาเงินไปใช้ได้ส่วนท่านได้พระไปแล้วนะครับภาษาเซียนพระเขาบอกว่าไปต่อหรือจะอาราธนาขึ้นคอได้ก็สุดแท้แต่ท่านนะครับผมนะครับจะได้สบายสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับผมบอกอย่างนี้ออกตัวอย่างนี้ก็ เพื่อกันครับกันนะครับก็ไม่ต้องบอกแล้วกันอะไรนะครับกันคนเจ้าเล่ห์แค่นั้นเองครับนะครับกันคนไม่เป็นคนเล่นเป็นมันสบายครับเล่นเป็นแล้วมันดูเองได้เลยนะครับโดยไม่ต้อง ไปฟังอีลาค่ายลมหรือไปฟังคำสวดจากใครเลยนะครับผมโอเคแค่นี้ก็พอเนาะเอาพอสังเขปก็พอเนาะอ่ามาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงรายละเอียดนะครับพระองค์นี้นะครับเป็นหนึ่งในพระที่ผมก็เอามาจาก รุ่นพี่ที่เขาสะสมสมัยก่อนเขาศรัทธาหลวงพ่อกวยมากอย่างที่ผมเคยเล่าไว้ในหลายๆคลิปนะครับในเรื่องเกี่ยวกับหลวงพ่อกวยเนี่ยผมแต่ก่อนนี้ไม่เป็นเลยว่าไปเช่าจากแกเนี่ยครับนะครับจากแกเนี่ยแหละครับนะครับแล้วก็แกเล่นแต่หลวงพ่อกวยเก็บแต่หลวงพ่อกวยเพราะแกศรัทธาหลวงพ่อกวยมากนะครับเมื่อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีที่แล้วเลยนะนะครับซึ่งซึ่งซึ่งตอนนั้นหลวงพ่อกวยก็ยังไม่แรงพระยังไม่แรงเลยนะครับยี่สิบกว่าปีก่อนก็ยังไม่แรงเลยนะครับผมนะครับแต่แกเก็บนะครับแล้วแกก็ได้เล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับประวัติหลวงพ่อกวยเนี่ยทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยพระอย่างนี้ไม่เก็บก็บ้าแล้วนะน่าเก็บมากเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมผมก็ซื้อจากแกไปเยอะมากนะครับปัจจุบันนี้เอามาผ่องถ่ายให้กับลูกค้าหรือ เอฟ ซี ไปเกือบหมดแล้วนะครับผมก็เหลือเป็นบางส่วนนะที่ยังไม่ได้ค้นนะแต่ก่อนนี้ซื้อซื้อไว้เยอะมากเพราะแต่ก่อนมีตังค์เยอะขอให้พระแท้ผมเอาหมดนะครับส่วนพระองค์เนี้ยนะครับผมผมบอกได้เลยว่า ผมเอาจากแกเหมือนกันเพียงแต่ว่าผมดูก็ไม่ใช่ว่าแกพูดอะไรผมเชื่อหมดนะว่าผมก็จะดูก่อนว่าพระเนี่ยเนื้อหาเขาแท้ไหมถ้าเนื้อหาแท้ก็จบถ้าเนื้อไม่แท้ต่อให้เขาพูดอะไรผมก็ไม่สนนะผมก็ไม่ฟังเพราะผมดูเก๊อะผมก็ไม่เอาเหมือนกันครับเชกเช่นกันเนี่ยนะครับช่างช่องแบงเก็บเนี่ยถ้าใครดูเก๊ก็อย่าเอาครับนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายไงขายหลุดไปแล้วมันก็จะสบายใจไม่ต้องมานั่งภาวะพะวงว่าเฮ้ยลูกเล่นหรือเปล่าเจ้าเล่ห์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับต้องกราบขออภัยนะครับผมโอเคเป็นยังเข้าใจเนาะนะครับผมอ่ะทีนี้พระองค์นี้นะครับเราจะเรียกกันว่าพระพิมพ์สมเด็จพระพุทธกวักสมัยก่อนเขาเรียกพิมพ์ประธานพร ข้อมูลต่างๆผมก็ได้จากเขาอะนะเอาจริงนะเออ เขาก็เรียกเรียกว่าพิมพ์ประธานพรสมัยก่อนนะนั่งประธานพรแล้วก็ตอนหลังมาเป็นพุทธกวักนะครับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาเรียกเป็นพุทธกวักไปแล้วก็ก็ก็เลยอ่ะพุทธกวักก็พุทธกวักนะครับก็กลายเป็นว่าหลวงพ่อกวยก็บอกว่าองค์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ประธานพรนะเป็นพุทธกวักเหมือนกันเป็นพุทธกวักพิมพ์นั่งเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่งบัวนะครับนะครับโดยจะมีนั่งบัวหกกีบมีสร้างไว้ตั้งแต่หมายเห็นก็ว่ายุคแรกๆตั้งแต่ปีหนึ่งสามไปถึงหนึ่งไปถึงปีหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดประมาณหนึ่งแปดไม่เกินหนึ่งแปดนะครับผม แล้วก็ มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับชุดหนึ่งที่ผมจะว่าเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับองค์เนี้ยก็คือองค์เนี้ยแหละนะครับผมนะครับเป็นชุดหนึ่งที่ว่า กดด้วยมือกดด้วยมือและแบบใช้วิธีอ่า กรรมวิธีการสร้างเนี่ยนะครับเป็นเนื้อก้นครกเขาเรียกว่าเนื้อท้ายๆเอามารวมเอามารวมนะครับสมมุติว่าองค์เนี่ยเป็นปีสิบเจ็ดนะครับผมก็เอามารวมตั้งแต่ปีสิบสามสร้างปีหนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ยนะครับแล้วก็ท้ายๆละก็เหลือน้อยก็จับมารวมรวมก็มากดลงไปในพิมพ์นี้เขาจึงเรียกว่าเป็นเนื้อก้นครกนะครับเนื้อเนื้อไปปลายก้นครกซึ่งเนื้อก้นครกเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเนื้อผสมผสานระหว่างปีนั้นปีนี้ปีนี้ปีนั้นลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาเขาจึงจะไม่เหมือนกับ ยุคปีสิบสาม สิบห้า สิบแปดเออนะครับยิ่งสิบแปดยิ่งไม่ใช่แบบนี้เลยถ้าสิบแปดแล้วพิมพ์จะตื้นกว่านี้นะครับแล้วบล็อกเนี่ยจะพิมพ์ได้กดเหมือนกับเป็นบล็อกเครื่องเลยคล้ายๆบล็อกเครื่องอย่างนั้นกดลงไปนะครับพิมพ์ก็จะไม่จะก็จะละเอียดคมชัดมากนะครับส่วนองค์เนี้ยบางท่านเขาบอกว่าอ๋อเป็นพิมพ์มือนะครับเป็นพิมพ์ลึกพิมพ์ลึกกดมือนะครับผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเป็นพิมพ์ก้นครกเป็นเนื้อก้นครกนะครับพิมพ์กดมือนะครับผมและหายากไหมว่ากันว่าตามตำราตามประวัติสร้างไว้แค่สองร้อยองค์เหลือแค่สองร้อยองค์พอดีพอดีเลยนะครับผมองค์นี้ก็คือหนึ่งในสองร้อยองค์นะครับผมพูดอย่างนี้ใครไม่เชื่อไม่ต้องเช่านะครับผมนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายนะครับผมผมขายไปแล้วก็อยากให้หลุดไปเลยนะครับถ้าผมไม่อยากขายผมก็จะไม่เอามาลง และผมดูแท้ผมถึงเอามาลงใครดูไม่แท้ไม่ต้องเช่านะครับผม โอเคเป็นไงเข้าใจนะพูดแค่นี้ก็พอแล้วเนาะนะครับผมอ่ะโอเค เป็นเนื้อก้นครกแล้วก็ดูดีนะครับการกดมือเนี่ยนะครับผมนะครับก็จะมีในลักษณะองค์เนี่ยเหมือนกับเป็นพระขยื่นเลยพิมพ์ขยื่นเลยนะครับตรงฐานขาโต๊ะตรงนี้ก็จะมีขยื่นไปนิดนึงนะครับแล้วองค์พระก็จะลึกลึกแต่ก็จะดูไม่สวยงามนะครับจะไม่ไม่สวยงามเหมือนกับพิมพ์ด้วยกดเครื่องแล้วก็ไม่สวยงามเหมือนกับ พิมพ์ทั่วๆไปเนื้อทั่วๆไปนะครับผมแต่ว่า จะดูคลาสสิกนะครับซึ่งสร้างน้อยและมีน้อยมากผมเชื่อว่าที่ผมพูดระหว่างผมพูดเนี่ยคนที่ลงเล่นหลวงพ่อกวยจะทราบดีแล้วก็จะรู้นะครับถูกผิดยังไงท่านพิจารณานะครับถ้าท่านบอกว่าไม่ใช่ท่านก็ไม่ต้องซื้อแค่นี้ถ้าท่านบอกว่าใช่ก็ค่อยซื้อนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาเปิดดูกันเดี๋ยวก่อนเปิดดูเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายให้ดูก่อนให้ดูเนื้อใกล้ๆก่อนปึก หายากมากนะผมบอกให้เลยนะครับผมนะเนื้อเนี่ยมันดูแท้อยู่แล้วเนื้อมันแท้เนื้อแท้เลยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับแล้วก็ยังมีผสมว่านด้วยนะเนี่ยนี่นี่คือเนื้อก้นครกก้นครกยังไงเดี๋ยวลองส่องดูเดี๋ยวจะทราบนะครับก็คือจะไม่ คือพระจะไม่จะไม่ตรงเป๊ะๆจะไม่เนี่ยเนื้อจะแบบผสมผสานเยอะมากนะครับแล้วเนื้อก็จะไม่ค่อยเข้ากันมีลั่นมีอะไรบ้างอะไรเป็นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมมาดูหน้าด้านหลังครับนะครับ พระองค์นี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับเล่นกันหลายหมื่นนะครับพระชุดนี้เล่นกันหลายหมื่นบาทมากนะครับผม นะครับ แต่นี่คือช่องแบ่งเก็บนะเก็บมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็คือจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่หลายพันอ่ะก็เป็นพันอ่ะนะครับผมหลายพันอยู่ ก็คงไม่แพงเหมือนเขานะครับผมไม่กล้าตีแพงเหมือนเขานะครับเพราะเราไม่สายตรงหรือเราไม่ได้เก่งเราก็ได้รับข้อมูลจากเขาทั้งนั้นนะครับทีนี้ นะครับผมขออนุญาตเปิดเปิดราคาก่อนแล้วกันนะครับองค์นี้ผิดถูกยังไงนะครับท่านพิจารณาเลยนะครับถ้าคิดว่าแพงไม่ต้องเอา ดูไม่แท้ดูไม่ใช่อย่าเอาเพราะมันยังไงก็หลักหมื่น องค์นี้เอาไปนะครับผมลองดูนะครับผมถ้าคิดว่าแพงผ่านนะครับผมให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าแพงผ่านเลยครับขอบอกเลยว่าพระถ้าเกิดว่า องค์เนี้ยนะครับเป็นพระที่เขาหากันยากๆเนี่ยองค์นี้เผลอๆอาจจะหลายหมื่นสี่ห้าหมื่นอย่างต่ำนะครับ ก็เช่นเคยครับขอแค่ section เดียวก็คือเดือนเดียวถ้าไม่มีใครเอาผมเก็บต่อหรือ อาจจะ เก็บแล้วเอามาลงอีกทีก็เอาตามราคาเลยเขาเล่นกันกี่หมื่นก็เอาเท่านั้นหมื่นเลย นะครับเป็นนั้นเข้าใจเนาะอ่ะใครต้องการนะครับดูรู้ดูเป็นดูชอบเช่นกันก็เช่าได้ดูไม่รู้ดูไม่เป็นอย่าเช่านะครับผม หรืออยากได้ลองเอาคลิปนี้ไปให้กับท่านที่ผู้รู้ดูว่าเขาบอกว่าเป็นเนื้อก้นครก พิมพ์ลึก ใช่หรือไม่ถูกหรือผิด ถ้าท่านท่านบอกว่าใช่ค่อยเอามาซื้อถ้าเขาบอกไม่ใช่อย่าซื้อครับอย่าซื้อเพื่อความสบายใจแค่นี้แหละครับโอเคเป็นเข้าใจเนาะมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมไม่ลดงดต่อสำหรับลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยนะครับผม แคปหน้าจอเลยครับถ้าใครอยากได้นะครับผมแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งเก็บครับเชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับผมแคปหน้าจอเลยครับแล้วก็ส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นี้แหละครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด นะครับผมโอเคนะครับผมห้ามส่งผ้าอะไรให้ดูนะเพราะผมไม่สามารถจะรับดูรับเช็คได้นะโอเคเป็นเข้าใจเนาะมาครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย ให้ดูผมว่าผมแกะเลยดีกว่า นะครับผมแกะกรอบมันให้ดูดูขอบเลยว่า พิมพ์มือพิมพ์เครื่องขอบมันต่างกันไง มาดูกันว่าอันเนี้ยใช่พิมพ์มือหรือเปล่านะครับกดมือดูกดด้วยมือหรือเปล่านะครับผมมาครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอแกะขอแกะ ผมก็ไม่ได้แกะมาหลายปีแล้วนะเออ ได้มาก็เก็บเก็บเก็บเข้ามาไม่ได้แกะมาหลายปีเลย นะครับ ลองดูลองดู นะครับ คือขอบเนี่ยถ้ากดมือนะมันก็จะแตกต่างกับกดเครื่องโดยสิ้นเชิง นะครับพิมพ์ด้วยมือกับเครื่องมันต่างกันต่างกันเยอะมาก แป๊บหนึ่งนะครับโหดึงยากด้วย หลายปีแล้ว เก็บมาตั้งหลายปีแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แกะดูเลย หยิบมาได้ก็เอามาเลย โอ้โหเนื้อหา เนี่ยดูขอบครับ ขอบอย่างนี้ชัวร์ครับ นะครับขอบอย่างนี้ชัวร์ครับนะครับก็คือเป็นพิมพ์มือนะครับไม่ได้พิมพ์เครื่องเห็นไหมครับ ขอบอย่างเงี้ยไม่ได้พิมพ์เครื่อง แล้วเนื้อหาอมอ่าเนื้อน้ำมันเนี่ยโอ้โห ก็อยากจะบอกว่า จริงๆแล้วถ้าคนเล่นเนื้อพระเนี่ยนะดูพระเป็นปุ๊บดูเนื้อปุ๊บเนี่ยบอกว่าแท้ตาเปล่าเลยนะครับ ผมพูดอย่างนี้ปุ๊บใครดูไม่แท้อย่าเอาไปนะเพื่อความสบายใจไม่มีปัญหาหลังการขายนะ จะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายอ่ะพูดง่ายๆโอเค มาดูเนื้อกันเลยครับมาดูเนื้อกันเดี๋ยวมันเดี๋ยวคลิปมันจะยาว นี่ครับดูเนื้อเลยครับ พระอย่างนี้โหใครดูเก๊ก็ต้องบอกว่าหมอเกาฉับครับแปลว่าครบไม่ได้เดี๋ยวผมกดลงมาหน่อยนึงก่อน อืม พระดูง่ายอ่ะเนื้อหานี่ดูง่ายเลยนะครับอาจจะไม่สวย นะครับเพราะเป็นเนื้อก้นครกนะครับหรือก็บล็อกขยื่นนะครับ เนี่ยครับเนื้อก้นครกจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะจะมีขุยๆมั่งอะไรบ้างนะแล้วก็ความคมจะไม่มีอันนี้จะเป็นพิมพ์ลึกนะครับต้องบอกว่าพิมพ์พิมพ์ลึกพิมพ์ลึกถามว่าสร้างปีไหนผมตียาวๆไปเลยนะหนึ่งสามถึงหนึ่งเจ็ดองค์นี้นะครับหนึ่งสามถึงหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วดูครับตรงตรงช่วงขาโต๊ะตรงนี้ ตรงช่วงขาโต๊ะตรงนี้จะมีพิมพ์ซ้อนเลยเหมือนกับกดขยื่นน่ะนะครับองค์พระจึงไม่ค่อยสวยงาม แต่ความหายากแหม ใครๆก็รู้ครับพุทธกวัก นะครับเนื้อผงน้ำมันแบบนี้และดูธรรมชาติครับดูมวลสาร เห็นตรงหน้าไหมครับมีลายๆด้วย หายากครับการันตีว่าหายากนะครับ แต่ต้องคนดูรู้ดูเป็นนะเพราะราคาตั้งหมื่นห้านะนะครับผมไม่ใช่ถูกๆนะครับผมเพราะฉะนั้นผมขายแล้วก็อยากให้หลุดไปถ้าใครดูไม่ดีดูไม่แท้ดูไม่ใช่ไม่มั่นใจอย่าซื้อครับอย่าซื้อ นะครับอย่าซื้อจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขาย สบายๆครับ ขายคนเป็นมันสบายขายคนไม่เป็นมันเหนื่อยครับ แล้วครับแล้วก็ถ้าขายคนเจ้าเล่ห์ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับเข้าไปขายแล้วก็เกิดโดนสวดมาหรือว่าไม่ต้องโดนสวด เขาไม่ซื้อหรือว่าเขาซื้อไม่ถึงไม่เกินหมื่นไม่เกิน แปดพัน อย่างเงี้ยก็ขาดทุนใช่ไหมครับขาดทุนก็กลับมาคืนง่ายๆแย่ครับอย่างนี้เล่นอย่างนี้เหนื่อยครับไม่ไหว นะ ถ้าอย่างเงี้ยคนดูเป็นเนี่ยดูเนื้อก็รู้แล้วครับว่าแท้หรือเก๊ ดูง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยพิมพ์กดมือเห็นไหมครับยังไม่มีกดเครื่อง เนี่ยเห็นไหมครับ ดูง่ายมากครับ นะเอาใครเอาได้รีบเอานะเดือนเดียวนะถ้ายังอยู่ขออนุญาตเก็บเลย นะครับไม่เก็บเลยก็อาจจะมาลงเวทีก็อาจจะสามสี่หมื่นสี่ห้าหมื่นเลยนะ นะครับผมไม่รู้ว่าผมจะตกควายหรือเปล่าเพราะหายากมากพุทธกวักเนี่ยนะครับผมสวยๆเนี่ยเขาเล่นกันตั้งหูสี่ห้าหมื่นสามสี่หมื่นหรือเปล่านะครับผมแล้วองค์นี้เป็นก้นครกด้วยก้นครกยิ่งหายากด้วย เผลอๆก้นครกก็แพงด้วยอืม อ้าวลงแล้วก็ลงลั่นวาจาไปแล้วเราเก็บเก่านะ เรามันเก็บเก่ามานี่นะครับ โอเคนะครับผมไงก็คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนไม่แน่นะอาทิตย์หนึ่งอาจจะเสียดายก็เก็บเพราะว่าราคาเกิดมันแพงกว่านี้เยอะก็ขออนุญาตเก็บ ใครดูไม่แน่ใจไม่ต้องซื้อนะครับผมผมขายแล้วผมก็อยากให้หลุดไปนะครับผมโอเคนะครับผมจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายโอเค แหมเนื้อเนื้อมันมากอะนะครับ โอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ